หลังจากที่เกิดโควิดขึ้นมาในบ้านเราเนี่ยนะฮะก็มีหลายฝ่ายสนใจในเรื่องของสมุนไพรพื้นบ้านของเรา
อืม
แล้วที่นี่คือศูนย์กลางของการรวบรวมการใช้สมุนไพรที่เรียกได้ว่ามีการจดบันทึกตามตำราของสมุนไพรที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเอามาเรียนรู้และกลับไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆเลยครับ
อืม five Minutes Mission Reels ช่วง Top of Thai วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ มากันที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ มาชมพิพิธภัณฑ์พระยาอภัยภูเบศรค่ะ และที่สำคัญนะคะเป็นการทานอาหารมื้อพิเศษ มื้อกลางวันค่ะ ที่นั่นนะคะกับเมนูอาหารที่ทุกคนสามารถจะเลือกได้ค่ะ ตามธาตุเจ้าเรือนของแต่ละคนนะคะ ก็จะเป็นการจัดเซตเมนูอาหารไว้ให้กับแต่ละท่านด้วยค่ะ
ตึกนี้เป็นตึกพิพิธภัณฑ์ของท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของสถานที่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ในเรื่องของด้านการแพทย์แผนไทยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นที่เห็นอยู่เหล่านี้อะค่ะก็จะเป็นยาไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของธาตุวัตถุต่างๆ หรือสัตว์วัตถุต่างๆ ที่จะมีให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสเข้ามาเที่ยวชม ในตำรับยาสมัยก่อนนอกจากพืชก็จะใช้ในเรื่องของสัตว์
ครับ
สัตว์ต่างๆ เขากวางกระดูกสัตว์นะคะหรือจะเป็นตัวของแร่ธาตุ
อืม ครับ
นะคะ แต่ว่าสัดส่วนของพืชสมุนไพรจะเยอะหน่อย ตึกท่านเจ้าพระยานะคะ ด้วยโรงพยาบาลนะคะทำงานด้านสมุนไพรนะคะ แล้วก็มีคนที่เข้ามาเที่ยวชมตึกแห่งนี้ และเราต้องการทำให้ตึกแห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต เราก็นำเรื่องราวของสมุนไพรแล้วก็ภูมิปัญญาไทยเข้ามาใส่ เพราะฉะนั้นคนที่มาเที่ยวชมตึกอะค่ะ นอกจากได้ประวัติศาสตร์ของตึกแล้วอะค่ะก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของสมุนไพรการแพทย์แผนไทยเข้าไปด้วย
ครับ ทั้งหมดมีกี่ห้อง
ทั้งหมดนะคะก็จะมีทั้งหมด หก ห้องด้วยกัน ใน หก ห้องเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยจะมีห้องที่เรียกว่าห้องร้านยาไทยโพเงินอภัยภูเบศรโอสถ จะเป็นการจ่ายยาในรูปแบบของยาไทยโบราณ
ครับ
ที่จะมีหมอไทยคอยจับชีพจร คอยเจียดยาให้คำปรึกษายา แล้วก็จ่ายยาตามคัมภีร์
หืมได้กลิ่นหอมๆนี่เราเดินตามกลิ่นมาเลยนะ
กลิ่นของสมุนไพร
สมุนไพร
สมุนไพร ผมชอบจังเลยกลิ่นแบบเนี้ย
ใช่ อ๋อห้องนี้เขาเรียกว่าเป็นห้องเจียดยาค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นห้องจัดยาสมุนไพรนั่นเองนะแต่ว่าโอ้โหเก่ามากเลยนะ
ใช่ เห็นลิ้นชักเหล่านั้นนะพี่นัทเขาเอาไว้สำหรับการเก็บสมุนไพรแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละชนิด
ค่ะ
แล้วเวลาเขาจะใช้นะเขาก็จะประมาณกะประมาณว่าแต่ละลิ้นชักต้องเอาอะไรมาใช้เท่าไหร่เท่าไหร่
จันขาวลูกจันหนูไม่รู้ข้างในมีหรือเปล่านะคุณผู้ชมโอ้เขาเป็นลิ้นชักเก็บแบบนี้
กลิ่นหอมมากเลย
มีหน้าตาให้ดูด้วยนี่ขอโทษนะคะ อันนี้คือจันขาวนะคะก็มีสรรพคุณบอกไว้ด้วยว่าแก้ร้อนในแก้กระหายน้ำแก้ไข้แล้วก็บำรุงเลือด โอ้นี่ค่ะเขาก็เก็บตัวอย่างเอาไว้ให้เราชมด้วยนะมีลูกจันทร์เนี่ยสรรพคุณของลูกจันทร์ก็คือบำรุงกำลังค่ะบำรุงกำลังแก้ไข้แล้วก็บำรุงหัวใจนั่นเองนะคะอู้เก็บดีมากเลยค่ะมีตัวอย่างให้ชมนะแล้วก็มีสรรพคุณต่างๆบอกให้นะคะตามนี้เลย
ตรงจุดนี้เนี่ยพี่นัทตรงนั้นเนี่ยยังมีการจำหน่ายยาจริงๆเลยนะครับจำหน่ายยาจริงๆเลยโดยมีเภสัชกรเนี่ยเขาก็เข้ามาให้ความรู้
อ๋อ โอ้ใช่เขามีเคาน์เตอร์คิดเงินตรงนี้ด้วยโอ้
สมุนไพรจริงๆแล้วมันใกล้ตัวเราเหลือเกินเลยเพียงแค่จะหยิบมาใช้ยังไงเท่านั้นเองครับ
อืม ค่ะ ได้เวลาทานอาหารกลางวันแล้วค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไว้นะคะว่าความพิเศษของการมาที่ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรคือวันนี้เราจะทานอาหารกลางวันกันตามธาตุเจ้าเรือนค่ะนะคะก็มีวาตะเสมหะแล้วก็ปิตตะนะคะตอนนี้ก็ทยอยเข้าไปด้านในแล้วคุณผู้ชมตามมาดูค่ะ
ธาตุเจ้าเรือนตามแผนไทยเขาก็จะเรียกว่าสมดุลร่างกายของแต่ละบุคคล
ครับ
ซึ่งแต่ละบุคคลเขาก็จะมีเจ้าเรือนที่แตกต่างกันนะถูกกำหนดมาตั้งแต่เรากำเนิดนะคะเพราะฉะนั้นพื้นฐานสุขภาพ
อืม ครับ
รูปร่างหน้าตาหรือกลไกร่างกายก็จะมีความต่างอ่าพอมีความต่างปุ๊บสุขภาพไม่เหมือนเราก็ควรที่จะกินหรือดูแลสุขภาพไม่เหมือนกันเพื่อให้เกิดความเหมาะสมแล้วก็ร่างกายแข็งแรง
ครับ ครับ